หลังสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชายังคงร้อนระอุและยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงง่ายๆ ล่าสุดศิลปินหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น นุนิวชวรินทร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็วบนแพลตฟอร์ม X โดยใช้ แฮชแท็ก TruthFromThailand ที่กำลังติดอันดับหนึ่งเทรนด์โลกในขณะนี้ นุนิวเผยว่าแม้ตัวเองจะมีแฟนคลับจากประเทศกัมพูชาจำนวนมาก แต่สิ่งที่เขาเลือกทำครั้งนี้คือการยืนอยู่ข้างความจริงและความถูกต้อง พร้อมชี้ว่าเสียงที่เขาเปล่งออกมา ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความเกลียดชังหรือขัดแย้งกับแฟนคลับข้ามประเทศ แต่เป็นเพราะเขาเชื่อว่าความจริงควรถูกได้ยิน และปัญหาความรุนแรงควรถูกแก้ไขด้วยสันติวิธี ข้อความที่นูนิวโพสต์มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยตอนหนึ่งระบุว่า พวกเราไม่ได้อยากสร้างความเกลียดชัง เราเพียงแค่อยากพูดความจริงในแบบที่ยุติธรรมและตรงไปตรงมา ผมพูดในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะศิลปินหรือคนดัง สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เพื่อสร้างความเกลียดชังหรือปิดกั้นใคร แต่เป็นเพียงความตั้งใจจะยืนอยู่ข้างความถูกต้องเพียงเท่านั้น และปิดท้ายด้วยถ้อยคำที่ทำให้แฟนๆ หลายคนรู้สึกสะเทือนใจว่า เราไม่ควรทำร้ายกัน ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม ทั้งคำพูดหรือการกระทำ ไม่มีใครอยากเห็นสงคราม เพราะมันมีแต่จะสร้างความเจ็บปวด ความจริงควรได้รับการรับฟัง การเข้าใจและการแก้ไขด้วยสันติวิธี โพสต์นี้สร้างกระแสตอบรับอย่างล้นหลามมีแฟนคลับจากทั้งไทยและกัมพูชา เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางส่วนชื่นชมในความกล้าหาญของนูนิว ที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ขณะที่หลายคนบอกว่าคำพูดของเขาเป็นแสงสว่าง ที่ทำให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าเสียงเล็กๆ ก็มีพลังในการเรียกร้องสันติภาพ ไม่เพียงเท่านั้นข้อความของนูนิวยังสอดคล้องกับการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรี ยู เอ็น ที่มีมติเรียกร้องให้หยุดชิงทันทีแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ทางฝั่งกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลง จนชาวเน็ตไทยต้องออกมาเรียกร้องผ่าน แฮชแท็ก TruthFromThailand เพื่อให้ความจริงดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก การออกมาแสดงจุดยืนครั้งนี้ของนูนิว ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆภูมิใจ แต่ยังทำให้ชื่อของเขาถูกยกย่องในฐานะศิลปินที่มีหัวใจกล้าหาญและพร้อมใช้เสียงของตัวเอง เพื่อสนับสนุนสันติภาพอย่างแท้จริง